สิบแปดจุดสี่ สามสิบ เข้าแล้วนะคะ ขอบ สามสิบ เนาะ เข้ามาคู่เดียวเท่านั้นนะคะ เบอร์นี้พี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากๆเลยสำหรับขอบ สามสิบ นะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า หกหกห้า นะ สนใจโทรหาน้ำตาลแล้วแจ้ง หกหกห้า หาน้ำตาลได้เลยนะคะ คู่นี้ยี่ห้อ D Stone ค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสองไม่ปะไม่รั่วนะคะ ดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ให้ดูตามนี้เลยนะคะ ดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่วนะคะสำหรับคู่นี้น้ำตาลขอปล่อยที่คู่ละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ยี่ห้อดีสโตนเนาะไม่ปะไม่รั่วนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะ อันนี้พาชมดอกรอบๆนะคะ ตามนี้เลยนะ รหัส หกหกห้า นะคะ หรือมารับเองกันที่หน้าร้านกันก็ได้นะ น้ำตาลก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดให้บริการทุกวันนะคะ สิบแปดจุดสี่ สามสิบ ขอบ สามสิบ นะคะ หน้ากว้าง สิบแปดจุดสี่ เนาะ ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อดีสโตนนะคะ พาชมด้านในเกลี้ยงเลยนะ ไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วนะ สภาพดูดีนะคะ สภาพโอเคเลยสำหรับคู่นี้นะคะ ก็ขอปล่อยที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ปะไม่รั่วเนาะ ดอกเหลือโอเคเลยนะคะ ดอกเหลือแบบ ก็ถือว่าสวยนะคะ แบบนี้ถือว่าสวยเลย ส่วนใหญ่ขอบ สามสิบ มาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เหลือโอเคเลยนะ ยี่ห้อดีสโตนนะคะ ให้ดูประมาณนี้ละกันเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ก็ให้ชมประมาณนี้เนาะ สนใจแจ้งรหัส หกหกห้า มาที่น้ำตาลได้เลยค่ะ